จาก ที่ งาน ของเราได้ ดำเนินไป ด้วย พวกเราทุกท่านเลย ที่เป็น ไปตาม ครูบาอาจารย์ของเรา ที่นำให้เราได้รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เรา ได้โอกาสของการรวบรวม ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ประสบ สุข เจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ อย่างสมบูรณ์ เราได้เปลี่ยนแผนผังสำเร็จเวลาของ ธรรมทั้งหมด ให้เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสทำให้ไม่รู้ ถึง แผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด เพื่อไม่ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ล่อลวงเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวนให้อยู่ใน ธรรมกิเลสที่ ชีวิตเป็นยังอยู่ ประสบวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ โดยไม่รู้ว่า เป็นโอกาส ของการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้ พวกเรา ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ให้เราได้ ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดขึ้น จาก หน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเราดำเนินไปอย่าง เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จากบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้อยู่ในสภาวะปกติของทานศีลสมาธิ ที่ รวบรวมประโยชน์ทั้งหมดจากธรรม ทุกธรรม ให้ได้ประโยชน์ร่วมกัน เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบธาตุเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่กิเลส ไม่ให้รู้ หลอกลวง ไม่ให้สร้างทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้อยู่ใน แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นการขาดแคลน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หลอกลวงว่า อยู่ในสภาวะขาดแคลน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปิดบังไม่ให้รู้ ถึงการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้ รับรู้ พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิด ศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ที่ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ปลอดภัยไม่ประมาท ในธรรมทั้งหมด เป็นปกติของทานศีลสมาธิ ที่สร้าง ความละเอียดผ่องใสให้กับชีวิต ดำเนินไปอย่างปลอดภัยไม่ประมาท ในธรรมทั้งหมด สร้างทรัพย์สมบัติให้กับธรรมทุกธรรม เราได้รู้ถึงหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เกิด เป็นชาวศิวิไล เกิดชุมชนสังคม ประเทศยกชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการสร้างประโยชน์ให้กับธรรมทุกธรรม ที่เป็นไปตามหน้าที่ งานอาชีพของเรา ที่ครูบาอาจารย์ ท่านนำเรา ได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงไปพร้อมๆกับท่าน อยู่ตลอดเวลา นำให้เราได้เป็นต้น บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้าง หัวหน้า ต้นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ได้ต้นแบบจากครูบาอาจารย์ของเรา ที่พัฒนาปรับปรุงอยู่ตลอด จากการ พัฒนาปรับปรุงของธรรมทั้งหมด เป็นการ ตนเอง สร้าง ที่ได้ สักปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซึ่งเราได้ทำมาถึง ขั้นตอน ทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบ ทำให้ อยู่ในขั้นตอนที่นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ขยายขนาดลุกเข้าหา นิพพานธรรม กิเลสนิพพานธรรมอัพยากตธรรมมา นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้มาก ในเวลาที่รวดเร็ว เป็นขั้นตอนรับรู้ได้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่มาก เป็นขั้นตอนที่ได้โอกาส จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตนี้ เพื่อเป็นโอกาสในการ ตั้งแผนผังสำเร็จ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในเวลาที่รวดเร็ว ที่เราได้ รับรู้ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ที่ก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ ในการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร การทำหน้าที่ของเรานี้ เรา ทำไปตาม ที่รับรู้ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรารับรู้ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้โอกาส ที่เราได้อยู่ในจักรวาลมนุษย์ ได้ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ก้าวหน้าหนาแน่น ได้ มากๆในเวลาที่รวดเร็ว ทำ แบบที่ผู้รู้ ท่านได้ทำมาก่อน เป็นการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสุจันทสโร จากการ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุจันทสโร ที่เกิดจาก การทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของบารมี สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ครูบาอาจารย์ของเราได้นำให้เรารับรู้ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเราดำเนินไปอย่างปลอดภัย ไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด อาจหาญร่าเริงในธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สิ่งที่พวกเราทุกท่าน สะดวกที่จะทำได้ เราก็ ทำ องค์ประกอบของ งานของเราจ้ะ องค์ประกอบของงานของเราก็มีรายละเอียด ไปตามที่ เราได้ประชุมปรึกษากันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วล่ะฮะ ผู้ที่ ได้ สร้างองค์ประกอบ ของงานของเรา ในทุกขั้นตอน เป็นผู้ ที่รู้เห็นถึงงาน อย่าง ชัดเจน โดยอยู่ในรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม กับตัวเองกับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วนทุกรายละเอียดเรา ลงรายละเอียด ของชีวิตเป็นยังอยู่ ที่อยู่ในทุกจักรวาล ให้ดำเนินไปเพื่อการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติที่เรารับรู้ได้ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้ จากการสังเกตอย่างละเอียด รับรู้อย่างละเอียดผ่องใส ณ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เรา ประสบความสำเร็จ ในการตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพื่อเป็น ที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร